สวัสดีค่ะทุกคน มาเบิ่งเด็กน้อยเด้อค่ะ กลับมาจากโรงเรียนเฮ็ดการบ้านเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดการบ้านเสร็จแล้ว นี่ เพิ่นก็สิได้สมุดคนละเล่มเนาะค่ะ มาระบายสี อันนี้ของผู้เอื้อย นี่ของผู้น้องพุ่นน่ะ จักระบายอิหยังเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ งามของเพิ่นน่ะล่ะจ้ะ งามในรูปแบบในสไตล์ของเพิ่น ก็สิได้คนละเล่มมานั่งระบายสี พอ พอบ่ได้ปากเปียกเนาะค่ะ ได้อยู่ดอก ห้านาทีฮอดบ่บุ นี่ล่ะจ้ะ สิพากันมานั่งระบายสี คราวเดียวค่ะก็เบื่อ ไปหาแนวใหม่เล่นค่ะ
ติดมันจะ
นี่
เดี๋ยวหนูมีสีครบนะ
เล่นอิหยังก็เบื่อเร็ วเร็วเลยค่ะ
ได้ได้
คราวเดียวคราวเดียวก็เบื่อ อือ เอื้อยเพิ่นระบายสี
ไม่แก้นี่รูปเอง ช่วยจะเอาได้
รูปอะไร นี่แหละจ้ะ
ข้างนอก
งานเพิ่นมื้อนี้
ข้างนอกฟักทองสีอะไร
อะไรคะ
ข้างนอกฟักทองเหรอ
ข้างนอกฟักทองสีอะไรล่ะ
เขียวเหรอ
ฮะ
เขียว
โอเค
มันสี มันสีเหลืองนะแม่
ข้างใน ข้างในค่อยสีเหลือง
แม่สีเขียวอ่อนกับสีดินสอน่ะ สีน้ำสีส้มนะ